ชาวบางแคทุกคน วันนี้อยู่กันหลายชั้นมากเลยนะคะ เราประชันเสียงกันหน่อยไหมคะ ข้างบนพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะแบบแบ่งเป็นเลเวลเลเวลเลเวลไปนะหนึ่งสองสามสี่นะ บางทีชั้นที่สี่นี้อาจจะข่มเราได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเตรียมเสียงทุกคนไว้ให้ดีนะคะ เอาเริ่มจากชั้นหนึ่งเลยดีกว่า คนชั้นหนึ่งอุ้ย คนชั้นหนึ่งมันฟังดูมันไงเนาะ อืม ชั้นหนึ่ง ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ ยังไม่พอยังไม่พอ เดี๋ยวชั้นสี่เขาจะสู้เราได้นะคะ ชั้นหนึ่ง ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม โอเค เก่งมากค่ะทุกคน ชั้นสอง สู้เขาไหมคะ เอานะคะ เริ่มยิ้มกันเจือนๆแล้วนะคะ เอาไม่สู้เหรอคะ สู้หน่อยค่ะ มาช่วยกันนะ ชั้นสอง ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ คือผู้มาแบบลมหนาวประเทศไทยนะคะ น่ารักมากๆ เอางี้ดีกว่า ชั้นสาม ชั้นสี่ สมาชิกเราก็โอ้โหเยอะซะด้วยนะคะ ช่วยกันนะ ชั้นสาม ชั้นสี่ ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม เอ้ยสุดยอดมาก วันนี้ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอทุกคนนะคะ คือก็เป็นเวทีที่หนูอาจจะก้มๆเงยๆเยอะหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้เราเตรียมเพลงมาให้ทุกคนได้ร้องกันนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงเศร้าใน list ของเบลที่ที่จริงแล้วร้องเกือบทุกโชว์เลยค่ะ ใครเจอเบลครั้งแรกมาขอดูมือหน่อยได้ไหม โอเค อืม คือพูดเสมอว่าคนที่ยกนี่คือเห็นเกินสิบรอบได้นะคะ แต่เอาเป็นว่า แก๊งนี้นี่ไม่น่าเชื่อถือใหญ่เลยนะคะ เมื่อวานเราเพิ่งเจอกันเนาะ โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าคือจะบอกว่าหลายๆเพลงที่เบลเตรียมมาเนี่ยเป็นเพลงที่เบลที่ชอบด้วย แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบด้วย แล้วก็สำหรับเพลงเศร้าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงเศร้าที่บอกเล่าประสบการณ์ที่อาจจะ relate กับใครได้นะคะ ก็สำหรับปีนี้เบลเชื่อว่าน่าจะเป็นปีที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างของทุกๆคนมานะคะ ขอดูมือคนโสดอีกสักทีหนึ่งได้ไหมเอ้ย ไหนปีนี้ใครอกหักบ้างคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ข้างหลังอกหักเหรอคะ อุ้ย มือคีย์บอร์ดของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงนี้เบลเชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงเศร้าที่ใครหลายๆคนน่าจะร้องได้แล้วก็อินตามไปด้วยได้นะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้เบลคาดหวังให้ทุกคนช่วยตะโกนร้อง กันเสียงดังๆนะคะ แล้วก็ ถ่ายทอดความรู้สึกที่ตัวเองเคยได้พบเจอมาผ่านเพลงนี้นะ มา ร้องกันค่ะ แล้วเธอจะกลับมาทำไม เธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่า ฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่ แล้ววันนี้เธอทำไม ถึงกลับมาหากัน มาทำให้รู้สึกว่าสำคัญ ให้เราเกิดความสัมพันธ์ พอฉันเริ่มคิดไปก็กลับไปหาเขา กว่าจะลืมเธอมันยากรู้ไหมแล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม Just say goodbye and leave it all behind เรื่องราวดีๆมากมายของเรา If you walk out, please don't turn back around ให้ลืมเพียงความว่างเปล่าและหยดน้ำตาความทรงจำที่ฉันเก็บฉันเก็บย้อนกลับมาทำลายให้ใจของฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมภาพเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอด oh, oh เธอต้องการแค่สัมผัสสัมผัสแต่เธอไม่เคยคิดว่าเรานั้นสำคัญสำคัญทำได้เพียงจดจำแค่ลืมมันไป ทิ้งไว้เพียงในใจ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ซ้ำซ้ำแล้วเธอจะ มาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมภาพเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอด oh, oh กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ขอเสียงให้กับพี่มิสทีนดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะ